ตัวว่าหักจักน้อยก็ได้ ทำท่าเบิ่งใจให้อายสาก่อน บ่ต้องเว้าเป็นน้ำเป็นตอนว่าแต่บ่ไปใส่ นอนนอนละนอ
โชว์ลำแสงแล้วครับตอนนี้ครับผม โทนแดงครับโทนแดงลำแสงสีขาว
ผู้ใด สิอ่อนน้ำตาย้อยผู้ใดสิตก มาปล่อยอาย
สาวน้อยทำการแสดงอยู่ที่ตลาดมารวยบ้านโพครับ อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมาครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านผ่านทางช่อง YouTube บอง竊อินดี้ด้วยละกัน สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อครับผม เอ็นยังอยู่ครับอาจารย์
สับสายไฟครับ
สายอันไหนสายนี่บอก
สายพัดลมมันเล็กเกินไปกลัวมันไม่
อ๋อเปลี่ยนเลยบอก เออสายมันเล็กเนาะ สายของไฟโฟโล่ครับมันเล็กไป เอาผมบังแสงอีกเอา
ตัวว่าหักจักน้อยก็ได้ทำท่าเบิ่งใจให้อายสาก่อน บ่ต้องเว้าเป็นน้ำเป็นตอนว่าแต่บ่ไปใส่ นอนนอนละนอน
ทีมไฟของวงสาวน้อยเนี่ยทั้งหมดกี่คนเนี่ย
มันเป็นทีมของทั้งเวทีด้วยครับ
อ๋อ
คือทั้งเวทีทั้งไฟด้วยครับ
ช่วยกันนะเนาะ
ใช่ครับ เขาทำแบบเหมาเลย
อ่า
ท่านเฮ็ดใจได้ก็ว่าใครแน่แต่อันนี้แม้บ่เห็น
โอ้ยเก่า
แกะได้ปะ
มันเก่า
เป็นตัวเก่าครับ
ไอ้พวกก็
ห้องไห้สิล้มสิตาย
สงสัยต้องมีอุปกรณ์เป็นของตัวเองแล้วล่ะไขควงอะนะ
มีอยู่ครับแต่ไม่ได้เอามา อาจารย์คิดดูว่าผมมาจากสิงคโปร์อ่ะวันที่5ผมเข้าวงเลย
โอ้โห
ไม่ได้กลับบ้านเลย
โยไว้ก่อนได้บ่น้องสาวอย่าเฝ้าทิ่มอายใจมันบ่พร้อมเจ็บ
เอา อย่าเปิดอันที่เป็นลิขสิทธิ์เด้อ อยากแย่งกันเลย
ไม่มีลิขสิทธิ์
มาเดี๋ยวมาคุยกับเสี่ยนนท์ครับผม นี่มาแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมเดี๋ยวให้เห็นหน้าแจ้งๆหน่อย
แป้ง ผ่อนเสียงอีกน้อยนึง
ในวันนี้ไป
สวัสดีพี่บองocks้าอินดี้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้
ก่อนอื่น ฝากพี่น้องชมคลิปแล้วครับบางคนยังไม่กดติดตาม
ครับ
กด subscribe ตอนนี้
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
98,800 ใกล้แล้วครับเหลืออีกประมาณพันกว่าคนเนาะ
ครับผมพันกว่าคนครับ
ครับ ในฐานะที่พี่บองocks้าติดตามสาวน้อยมาหลายๆงานก็ฝาก
ครับ
FC สาวน้อยฝาก FC น้องอิงครับ
โอ้ขอบคุณครับ
กด subscribe กดกระดิ่งปิ้งปิ้งให้ได้แสน sub ครับเพื่อเป็นกำลังใจของผู้ทำช่อง YouTube
แมนครับขอบคุณหลายๆ ครับผม
นะครับ
วันนี้เสี่ยนนท์ได้เข้ากรุงเทพด้วยไหม
ไม่ได้ไปครับผมแวะบ้านหาลูก
เอาอยู่บ้าน
ครับผม
ตกลงยังไงบอสโจแก ว่ายังไง
อย่างที่พี่น้องได้ฟังแถลงข่าวเนาะบอสโจก็จะ
ครับ
โดยการเอ็กกับเฮียหน่อย
อ่า
ครับเฮ็ดวง สาวน้อยลำเพลินโชว์
อ่า
เป็นหมอลำอีกวงหนึ่ง
ครับผม
ครับ ซึ่ง รายละเอียดครับ เวทีแสงสีเสียง
อ่า
ครับ เวทีก็คือวงสาวน้อยเพชรแพงนี่คือ11ห้อง
11ห้องครับของสาวน้อยิ
ลำเพล นสาวน้อยลำเพลินโชว์9ห้อง
9ห้อง
ครับอันนี้คือลดขนาด
ลดขนาดเวทีลง
นิดนึง
นิดนึงเนาะ
ครับ2ห้องแต่เซตแสงสีเสียง เซตนี้ครับเซตแบบนี้
เซตแบบนี้เลย
ก็คือเบส24ตู้เสียงกลางก็แล้วแต่ว่าจะออกแบบอะไรยังไง
อ่า
จะเป็นค่ายไหนอะไรยังไงหรือใครเป็นคนมาทำ
ครับ อืม
ก็ เดี๋ยวรอรุ่นอีกเทีนึง
อ๋อ
ครับเป็นเบส24ไฟบีมประมาณ30หัว
ครับผม
ครับประมาณนี้
อืม
เซตนี้
ครับผม
ครับ
แสดงว่า เครื่องเสียงนี่คือเสี่ยนนท์เป็นคนลงทุนหรือว่ายังไง
บอสโจให้โจทย์มาอยู่แต่ว่าผมไม่รู้ว่ากำลังจะถึงหรือเปล่าเพราะว่า
อุ้ย
ตัวเลขแสงสีเสียงนี่มี10เป็น10ล้านเลยครับ
ถ้าผมคำนวณนะถ้าเกเอ็กกับเสียหน่อยเครื่องเสียงอะเฉพาะเครื่องเสียงนะ
ครับ
ต้องไม่ต่ำกว่า7 ล้านอะ
เฉพาะ ที่ผมทำตัวเลข ส่งให้บอสโจดูคิดราคาแบบเข้าข้างตัวเอง
อ่า
ครับ เฉพาะเครื่องเสียงกับไฟ8.7 ล้าน
นั่น
ยังไม่มีรถ
ยังไม่มีรถด้วย
ยังไม่มีรถไม่มีเวทีไม่มีฉากไม่มีจอ LED
ถ้าไม่
อันนี้เฉพาะมีสองข้างนี้กับไฟที่ผมทำราคามา
ครับผม สอง สองไอ้ตู้ลำโพงสองฝั่งกับไฟ
ครับ
ก็คือ8 ล้านกว่าแล้ว
8.7 ล้าน
8.7 ล้านไปแล้ว
ครับโดยประมาณ อันนี้มิกผมใช้ ราคาแค่ ไมดัส
อ่า
M32 นะครับ
อ่า
ครับ
ถ้าเป็นรุ่นสูงกว่านั้นก็
สูงกว่านั้นก็เพิ่มไปตามลำดับอีก
<laughs> ไม่อยากจะคิดเลย
ครับ
ตอนนี้ก็คือเสนอราคาไปให้บอสไปแล้ว
ครับทำคร่าวๆว่าถ้าจะทำจริงๆผมต้องใช้เงินประมาณนี้
อืมก็คือคุยแบบราคาคร่าว
ครับ แต่ก็ยัง บอสก็ให้ทำแหละแต่ว่าผม ผมขอปรึกษากันดูก่อน
อืม
กับแกกับหลายๆทางก่อน
ครับ
ครับ
เพราะมันต้องจำเป็นต้องมีรถสองคันอีก
ครับ ครับ
เนาะ
หรืออะไรยังไงเดี๋ยวค่อยรอโปรดติดตามดูว่ามันจะไหวไหม
อ่า
สำหรับผมถ้ามีเงินผมไม่ตัดสินใจ
อ่า
อะไรยากเลยผมก็จัดการเลยแต่ตอนนี้ก็มันติดปัญหาตรงว่ามันใช้เงินเยอะ
ครับผม อ่า
มหาศาลเลยครับ
แล้วทีนี้มันก็ต้องมีเรื่องมือซาวมือไฟมาอีก
ใช่ครับเป็นก็ ทั้งเซตอะ
ใช่
คอนวอย
ใช่
ครับ
เวทีแสดงว่าเวทีก็ต้องชุดใหม่อีก
ชุดใหม่
โอ้
ลงทุนใหม่ตั้งแต่เหล็กตั้งแต่นั่งร้าน ทุกชิ้นนะครับ
ครับ
กระดุมกระดาน
เออ
ครับ
ฉากไฟแสงสีนี่ก็คือใหม่หมดเลย
ครับ ใหม่หมดเลย
ถ้าตีรวมๆทั้งหมดทั้งวงเนี่ยคิดว่าเสี่ยนนท์คิดว่าอยู่ที่ประมาณ
ทั้งรถทั้งอะไรด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมคิดว่าอยู่ประมาณกี่ล้าน
15 ล้านอัพ
15 ล้านอัพ
ครับ
โอ้ลงทุน
เฉพาะเวทีแสงสีเสียง
โอ้ลงทุนไม่ใช่น้อยๆเนาะ
มันจะไปหนักตรงยานพาหนะ
เออ
รถคันหนึ่งก็ ถ้ามือสองก็คันละเกือบล้าน
ครับ
ถ้าใหม่ก็คันละเกือบ2 ล้าน
เออ
ครับ
แต่ถ้ามันลงทุนไปแล้วมันก็ต้องเป็นใหม่ไปเลยดีกว่า
ครับ
เนาะเพราะมันอุ่นใจกว่าถูกไหม
ครับ ครับ ครับ
แต่เงินลงทุนเรานี่สิมันก็สูงตาม
สูงสูงครับ
เอารถ
แต่ผมมั่นใจอยู่แล้วว่าอย่างน้อยๆเอาเต้เอนเตอร์เทนเมนต์ตอนนี้ก็ เอาไปแล้ว40 คิว
ครับผมเอองานมันก็เยอะนะ
ครับงานก็เยอะอยู่
40 คิวแล้ว
40 คิว ก็คือวงยังไม่เปิดแต่ว่ามีงานแล้ว40นี่ก็
มันดูจากเนื้องานแล้วก็แต่วงยังไม่ได้เริ่มเปิด
ความเชื่อมั่นความเป็นสาวน้อยความเป็นบอสโจความเป็นเฮียหน่อย
อ่า ใช่
ครับ
ถ้าเนื้องานประมาณนี้ผมว่าก็ ลงทุนมันก็
มันก็มองเห็น
มองเห็น เลย
ครับมองเห็น
มันก็เหมือนสาวน้อยที่เราลงทุนไปอ่ะคือ
ขนาดพี่น้องเราชาวเครื่องเสียงที่รักในเครื่องเสียงลงทุนมายังไม่มีงานเลยเขายังกล้าลงทุนใช่ไหมครับอันนี้มีงานแล้ว
ใช่ ครับผม ตอนนี้งานรองรับตั้ง40คิวแล้วเนาะ
ครับ
เออ มันก็เป็นอะไรที่น่าลงทุนอ่ะ
ครับ
นะเพราะงานก็รองรับอยู่แล้วเพราะหนึ่งก็บอสโจเฮียหน่อย
ครับ
แกก็มีชื่อเสียงฐานของแกก็เยอะอยู่แล้ว
ครับ ครับ
เนาะ
ฉะนั้นแล้วฝาก FC ครับที่ได้รับชมผ่านช่องบองດໍนะครับมีการมีงานราคาเริ่มต้นอยู่ 220,000 ถึง
220,000
250,000 โดยประมาณ
อ่าอ่า
ครับ
ก็ถือว่าราคาอีกระดับหนึ่งที่คนจับต้องได้
ครับ ครับ
สำหรับคนที่งบน้อยไม่ถึงสาวน้อย
ครับ
เนาะ
ครับ
เออก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
เพราะว่างานนี้จึงได้ก็เกิดขึ้นแท้เพราะว่าได้แถลงข่าวออกมาแล้ว
อืม
ผ่านทางสื่อมวลชน
ครับ
หลายๆช่องตอนนี้ก็ไปแถลงข่าวที่กรุงเทพ
ครับ อืม
ครับ เอาฝากพี่น้องครับโทรหาซอนุชได้ครับ 0619393915
จัดไปครับพี่น้องครับผม
ครับ
สำหรับ
เวทีเครื่องเสียง บ่รู้ว่าผู้ใดยิ้มไม่เฮ็ดหรือว่าจะเป็นแบรนด์ใดอะไรยังไงแต่เกิดขึ้นจริงแน่นอนเบียดข้างละ24
อ่า อ่า
ส่วนมากเขาจะนับเบสเนาะเบสกี่ใบ
ครับใช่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 
ไฟบีมกี่ตัวนี่ไฟบีมประมาณ30โตทั้งสี่ครับ
ใช่ ใช่ครับ
เกิดขึ้นแน่นอนครับ
ไหนๆก็คุยกับเสี่ยนนท์แล้วผมถามหน่อยดอกลำโพงตู้เบสตัวเนี้ยราคาดอกละเท่าไหร่
ตู้ละใช่ไหมครับ
ราคาตัวดอกเฉพาะตัวดอก
ผมซื้อเป็นตู้มาเลย
แต่ว่าเห็นได้ข่าวว่าสั่งแม่เหล็กพิเศษ
เป็นแม่เหล็กเฟอร์ไลท์ เป็นแม่เหล็กเฟอร์ไลท์ของก็คือ ปกติเขาจะใช้นีโอ
ใช่ครับ
ใช้คนยก
ใช่ครับ
มันจะเบาแต่ว่าอันนี้เป็นแม่เหล็กเฟอร์ไลท์
อ่า อ่า
ครับใบนี้ก็30,000 กว่าบาท
อันนี้ตัวสองดอกเนาะ
ตัวใบ ครับ2 ดอก
ก็คือ30,000 กว่าบาท
ครับ
อ่ะอันนี้ก็เป็นแม่เหล็กเฟอร์ไรต์นะครับ
ครับ
ก็คือทั้งตู้เนี่ย30,000 กว่าบาท
ครับ
ก็คิดว่าน่าตู้น่าจะเป็นวอเทคแหละชุดใหม่
ก็ยังไม่แน่ใจอะไรยังไง
คงจะหนีไม่พ้นหรอกผมสันนิษฐานยังไงก็หนีไม่พ้นหรอกสำหรับหมอลำเพราะว่าตู้เบสนะ
ครับ ครับ ครับ
แต่เสียงกลางก็เลือกเอา
ครับ
ว่าจะใช้ของแบรนด์เดียวกันหรือว่าจะเป็นขยับเป็นอีกแบรนด์หนึ่ง
ครับ
เนาะ แต่เม็ดเงินลงทุนก็ไม่ใช่น้อยๆครับพี่น้องครับผม
ครับ
อันนี้แค่คิดแค่ เครื่องเสียง กับไฟแสงสีนี่ก็ 8 ล้าน 7แล้ว
แต่ว่าถ้าทำยังไงก็ต้องเป็นไฮดรอลิกอยู่แล้วเพราะว่ามันรวดเร็วต่อการทำงาน
ใช่ครับใช่ครับ
ยกตู้ไฮดรอลิก เฉพาะไม่เกี่ยวกับรถถ้าทำไฮดรอลิกนี่ก็ ตกเข้าไปล้านหนึ่งแล้วครับ
อืม
2 คันคันละ
ครับผม
500,000ครับ
เม็ดเงินลงทุนมันเยอะแต่ว่าถ้าเห็นเนื้อเห็นงานเห็นตารางงานมาอย่างนี้มันก็ไม่กลัวที่จะลงทุนหรอก
ครับ
แต่ว่าก็ต้องขอพิจารณา
ครับ
ก่อนนะปรึกษากันก่อนอะไร
ครับ ครับ
อ่ะขอบคุณเสี่ยนนท์มากๆครับผมขอบคุณครับผมนะครับ
ขอบคุณพี่บองดำครับขอบคุณครับ
เสี่ยนนท์ได้ให้รายละเอียดแล้วนะครับพี่น้องครับผมนะครับก็รอติดตามแล้วกัน FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสาวน้อยลำเพลินโชว์ครับผมนะ2วงครับนะครับ ตอนนี้วงที่2ก็คิวงานเข้า40งานแล้วครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดครับนะฮะ ติดตามเชียร์ให้กำลังใจทั้งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็สาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วกันครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้อ่ะสัมภาษณ์เสี่ยนนท์ให้กับพี่น้อง FC ได้ฟังรายละเอียดครับผม ว่า จะลุยตอนไหนครับ